วันนี้ได้มีโอกาสมาเที่ยวที่วัดอ่างทอง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ พอดีว่าไปทำงานค่ะกลับ รู้สึกว่าสะดุดตาก็เลยแวะมาที่นี่ เพราะว่าเห็นพญานาคสวยๆที่นี่ค่ะ อยู่ริมถนนเลยนะคะ เส้นหลักเวลาที่เราจะเดินทางไปภาคใต้จากกรุงเทพมหานคร อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ทำให้ปอสะดุดตา เพราะว่ามีพญานาคสวยมากเลยค่ะ แล้วก็กำลังมีการก่อสร้างอยู่นะคะ บันไดทั้งสี่ด้านก็จะมีรูปปั้นพญานาคที่อยู่ตรงบันไดที่เพื่อนๆได้เห็นกันอยู่ในตอนนี้นะคะ ตอนนี้สภาพยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ กำลังทยอยสร้างอยู่ นี่จุดที่รู้สึกว่าสะดุดตามากเลย ก็คือพญานาคสีออกสีฟ้า ฟ้าน้ำเงิน แล้วก็สีดำ แต้มด้วยจุดสีแดง ที่สะดุดตามากๆก็คือองค์สีดำเนี่ยแหละค่ะ ในความรู้สึกของตัวเองคิดว่าน่าจะเป็นท่านพญาวาสุกรีนะคะ ก็เลยแวะเข้ามา แล้วก็โชคดีมากเพราะว่าได้เจอเจ้าของผลงานที่กำลังลงมือปั้นอยู่เลยนะคะ องค์นี้ก็สวยนะคะ สีน้ำเงิน ตอนที่ไปเนี่ยแดดค่อนข้างที่จะแรง องค์นี้นะคะ ท่านพญาวาสุกรีคิดเอาเองนะว่าน่าจะใช่ หลังจากนั้นก็ได้ไปเจอเจ้าของผลงานนะคะ แล้วก็ได้สอบถามอาจารย์ผู้ปั้น ท่านก็บอกว่าใช่ครับ ท่านพญาวาสุกรี เห็นแล้วรู้สึกว่าไอเดียดีมากเลยอะ เห็นเกล็ดพญานาคแบบนี้ อืม ภาพเต็มๆนะคะ ไปดูที่หน้างานเนี่ย ที่วัดอ่างทองก็จะสวย สวยมากกว่านี้ ก็ชมภาพกันแบบรัวๆไปก่อนนะคะจะเห็นว่าลักษณะเกล็ดนะคะ จะมีการแต่งแต้ม สีแดง ทำให้เรารู้สึกถึงอะไร อืม มีความแบบว่าดุเข้มสวยงาม ปอรู้สึกว่าปอชอบ ชอบลวดลายตรงนี้มากๆเลย แล้วก็เป็นงานที่แบบว่าให้เรารู้สึกแปลกตาดีนะคะ ส่วนด้านหลังนั้นกำลังจะทำการสร้างพระโพธิสัตว์นะคะ หรือว่าเจ้าแม่กวนอิม ก็จะเป็นช่างอีกหนึ่งท่านนะคะ จะมีช่างที่ทำการสร้างในรูปของพระพุทธรูป หรือว่าพระโพธิสัตว์ นี่ละค่ะ อาจารย์เอ็มนะคะ อาจารย์เอ็ม ท่านบอกว่าท่านอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ แต่เดิมเนี่ยท่านมาจากโคราช ตอนเจอกันคุยครั้งแรกก็คุยสนุกสนาน พอบอกว่าปอเป็นทนายเท่านั้นแหละ <laughs> ผมไม่กล้าคุยเลย นี่แหละค่ะอาจารย์เอ็มนะคะ ตอนไปก็กำลัง กำลังทำเกล็ด ทีละเกล็ดนะคะ แล้วก็ค่อยๆบรรจง ใส่เกล็ดพญานาคลงไป อาจารย์เอ็มบอกว่าพญานาคหนึ่งตนที่ขนาดใหญ่เท่ากับที่ที่ปอกำลังเห็นอยู่เนี่ยใช้เวลาสร้างประมาณสักสี่เดือน ก็ค่อยๆทำไป ปูนที่ใช้ก็จะเป็นปูนของเพชรบุรีมั้งคะ ถ้าจำไม่ผิด ก็จะมีลักษณะเป็นสีขาวแบบนี้ เวลาแห้งแล้วก็จะเป็นสีขาวเลย ไม่ได้ใช้ปูนซีเมนต์ทั่วไป ก็จะมีความอ่อนช้อยนะคะ ก่อนจะกลับก็ต้องขออนุญาตถ่ายรูปคู่กันนิดนึงนะคะ กับอาจารย์เอ็ม ยินดีที่ได้รู้จักอย่างมากเลย เดี๋ยวรอบหน้า ได้ไปทำงานเส้นทางภาคใต้ก็จะได้แวะไปอีก ก็น่าจะเป็นเดือนหน้านะคะ ก็เลยขออนุญาตอาจารย์เอ็มว่าขอถ่ายรูปคู่ด้วยนิดนึงนะคะ อาจารย์เอ็มก็เห็นรอยสักพญานาคที่อยู่ตรงแขน ก็เลยมั่นใจโอ้ทนายนี่ก็ชอบพญานาคเหมือนกัน <laughs> เมื่อเจอ การปั้นหรือว่าศิลปะสวยๆแบบนี้ก็ต้องยกนิ้วโป้งให้อาจารย์เอ็มเลย น่ารักมากนะคะ พูดคุยเป็นกันเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นอาจารย์ท่านที่สองนะคะ ที่ได้รู้จัก อาจารย์ท่านแรกก็จะเป็นอาจารย์นักรบเผ่ากุรีนะคะ อาจารย์นักรบเนี่ย มีโอกาสได้ร่วมงานกัน แล้วก็ท่านอาจารย์เป็นคนที่แบบว่าน่ารักมากเลย ก็ตามธรรมเนียมค่ะ ก่อนกลับก็ต้องมีการถ่ายภาพร่วมกันเล็กๆน้อยๆนะคะ สนุกสนานกันไปท่ามกลางอากาศที่ร้อนมากๆเลย ต้องบอกว่าร้อนมากๆเลย <laughs> มาอยู่ใต้สักอาทิตย์หนึ่งนี่รู้สึกว่าผิวคล้ำขึ้น ขอบคุณศิลปะสวยๆ ขอบคุณความงดงามของพญานาคนะคะ ขอบคุณสถานที่วัดอ่างทอง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ เพื่อนๆแวะมาที่นี่ได้นะคะ ด้านหลังใกล้ๆกุฏิเจ้าอาวาสก็จะมี มีสัตว์น่ารัก ไม่ว่าจะเป็นนกแก้วอะไรอย่างเงี้ย มีให้ชมกันด้วยนะ ใครแวะผ่านมาทางเส้นทางใต้นะคะ ก็อย่าลืมแวะที่วัดอ่างทอง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ถ้ามาจากกรุงเทพก็จะเจอเลยอยู่ซ้ายมือจ้า